สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามาทำความรู้จักประโยคภาษาฝรั่งเศสแบบสั้นๆ ง่ายๆ แล้วก็ใช้บ่อยมากๆในชีวิตประจำวัน ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะคะ ขวัญต้องบอกกันเลยว่าคำอ่านไทยทั้งหมดในคลิปนี้นะคะ เป็นเพียงแค่ guideline เท่านั้นนะคะ เสียงในภาษาไทยไม่สามารถครอบคลุมทุกเสียงในภาษาฝรั่งเศสนะคะ ก็ให้ฟังที่ขวัญออกเสียงเป็นหลักแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยค่ะ ประโยคที่1นะคะ Quoi de neuf? Quoi de neuf? Quoi de neuf? แปลว่าเป็นยังไงบ้าง มีอะไรอัปเดตไหม เราจะใช้ในกรณีที่เราทักทายนะคะ หรือถามสารทุกข์สุขดิบกับคนที่เรารู้จักแล้วก็สนิทเท่านั้นนะคะ C'est la vie. C'est la vie. แปลว่าชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละ Incroyable. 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 เหลือเชื่อ Impressionnant. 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 น่าประทับใจ น่าทึ่ง Bon travail. Bon travail. ทำได้ดีมาก เยี่ยมมาก Magnifique. Magnifique. งดงาม อลังการ หรูหรา อันนี้เราจะใช้ในกรณีที่เราชมสิ่งที่เราพบเห็นนะคะ อาจจะเป็นรูปภาพสวยๆนะคะ หรือเป็นการแสดงที่แบบหรูหราอลังการนะคะ เราก็ใช้คำนี้ได้เหมือนกัน Génial. Génial. แปลว่าสุดยอด Fantastique. Fantastique. มหัศจรรย์ เจ๋งมาก เยี่ยมมาก Superbe. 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 ยอดเยี่ยม Très bien. Très bien. ดีมาก Pas mal. Pas mal. แปลว่าไม่แย่ ไม่เลว Bravo. Bravo. เยี่ยมไปเลย สุดยอด Ça marche. Ça marche. ตกลง โอเค Pourquoi pas? Pourquoi pas? แปลว่าทำไมจะไม่ล่ะ ก็ดีนะ สมมติว่าเพื่อนเรานะคะ ชวนเราไปเที่ยวสักที่หนึ่งเนาะ เราเองก็เฉยๆนะคะ คือจะไปก็ได้หรือไม่ไปก็ได้นะคะ เราก็จะพูดว่าpourquoi pas ทำไมจะไม่ล่ะก็ดีนะ อะไรประมาณนี้นะคะ Tout à fait. Tout à fait. Tout à fait. ถูกต้อง ใช่ Pas de problème. Pas de problème. ไม่มีปัญหา Pas de souci. Pas de souci. ไม่ต้องห่วง De rien. De rien. ด้วยความยินดี Avec plaisir. Avec plaisir. ด้วยความยินดี ความหมายเหมือนกันเลยนะคะ เราใช้ในการตอบรับคำขอบคุณนะคะ เวลาใครขอบคุณเรานะคะ เราก็ตอบกลับเข้าไปนะคะ avec plaisir นะคะ Ne t'inquiète pas. Ne t'inquiète pas. เวลาคนฝรั่งเศสพูดนะคะ เขาจะพูดเร็วมากเลยนะคะ บางทีเขาก็จะพูดว่า t'inquiète pas, t'inquiète pas หรือบางทีรวบสั้นกว่านั้นนะคะ เป็น t'inquiète, t'inquiète นะคะ แปลว่าไม่ต้องกังวล À plus tard. À plus tard. แปลว่าแล้วเจอกัน Je comprends. Je comprends. ฉันเข้าใจ Je vois. Je vois. แปลว่าฉันเข้าใจแล้ว ถ้าเราแปลตรงตัวนะคะ เราจะแปลว่าฉันเห็น แต่ที่นี่เป็นสำนวนนะคะ สมมุติว่าเพื่อนเราบอกว่าเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้เราฟังนะคะ แล้วเราก็เห็นเป็นภาพนะคะ ตามที่เขาเล่านะคะ เราก็ว่า je vois, je vois ฉันเห็นแล้ว ฉันเข้าใจแล้วในสิ่งที่เธอพูดนะคะ Je ne comprends pas. Je ne comprends pas. ฉันไม่เข้าใจ Je ne vois pas. Je ne vois pas. แปลว่าฉันไม่เข้าใจนะคะ ความหมายเหมือนกันเลยค่ะ Je ne sais pas. Je ne sais pas. แปลว่าฉันไม่รู้ Dommage. Dommage. น่าเสียดาย Au secours. Au secours นะคะ แต่ที่นี้นะคะมันเป็นเหมือนแบบว่าประโยคขอความช่วยเหลือนะคะ เวลาเราพูดเราก็ต้องทำน้ำเสียงตื่นเต้นนิดนึงนะ Au secours. Au secours แบบนี้นะคะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย หรือจะพูดว่า à l'aide. À l'aide นะคะ แปลว่าช่วยด้วย ช่วยด้วยนะคะ เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินไปที่ฝรั่งเศสนะคะ ใช้คำนี้ได้เลยนะคะ หรือถ้ามีใครมาขโมยของเราเนาะ เราจะตะโกนบอกให้เขาจับขโมยคนนี้ให้หน่อยนะ เราพูดว่า au voleur au voleur แปลว่าขโมย ขโมยนะคะ ให้แบบช่วยจับให้หน่อยนะคะ ถ้าเกิดไฟไหม้นะคะ เราก็พูดว่า au feu au feu นะคะ แปลว่าไฟไหม้ ไฟไหม้ ก็ <laughs> อย่าไปตะโกนมั่วนะคะ เดี๋ยวโดนตำรวจจับนะคะ คำถัดมาค่ะ ça suffit. Ça suffit. Ça suffit แปลว่าพอแล้ว สมมติว่ามีเพื่อนที่ชอบแบบแกล้งเรานะคะ ชอบแซวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เรารู้สึกแบบ เอ้ย มันไม่ไหว มันไม่โอเคละ เราอาจจะหันไปบอกว่า ça suffit. Ça suffit แบบพอได้แล้ว แบบฉันไม่โอเคแล้วนะคะ ฉันไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย หรือว่า j'en ai assez j'en ai assez j'en ai assez นะคะ แปลว่าฉันเบื่อหรือว่าแบบพอแล้วไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ j'en ai marre j'en ai marre นะคะ แปลว่าฉันเบื่อ Je ne veux pas je ne veux pas je ne veux pas ฉันไม่ต้องการ Je passe je passe ขอผ่านไม่เอานะคะ สมมติว่าเพื่อนเรานะคะ ชวนเราไปกินอะไรแบบแปลกๆเนาะแล้วเราก็แบบเอ้ยมันไม่โอเคฉันไม่อยากกินอะเราก็บอก je passe je passe เอออันนี้ฉันขอผ่านนะฉันไม่เอาอะ C'est bizarre c'est bizarre c'est bizarre แปลว่าแปลก หรือจะพูดว่า c'est étrange c'est étrange แปลว่าแปลกเหมือนกันนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเพื่อนเรานะคะ พูดอะไรตลกๆเนาะเราก็พูดว่า c'est drôle c'est drôle แปลว่าตลก bonne chance bonne chance แปลว่าโชคดี bon courage bon courage สู้ๆนะ สมมติว่าเพื่อนเรานะคะ ต้องไปเจอสถานการณ์อะไรแบบยากลำบากนะคะ เราก็อวยพรเขาว่า bon courage bon courage นะคะ Tant mieux tant mieux tant mieux นะคะ แปลว่าค่อยยังชั่วหน่อย หรือว่าโชคดีจัง สมมติว่าเพื่อนเรานะไปนอกบ้านนะเราไปลืมกระเป๋าตังค์ไว้ในรถบัสนะคะบังเอิญนะคะมีคนเก็บไว้ให้เนาะเราก็อาจจะพูดว่า tant mieux tant mieux เออค่อยยังชั่วหน่อยนะ ก็ยังโชคดีอยู่นะที่แบบยังมีคนเก็บไว้ให้นะคะ ซึ่งคำตรงข้ามของ tant mieux นะคะก็คือ tant pis tant pis นะคะ แปลว่าแย่จังนะคะ หรือว่าเสียดายจังอะไรอย่างนี้นะ Laisse tomber laisse tomber แปลว่าช่างมันปล่อยไป Ça tombe mal ça tombe mal นะคะ แปลว่าแย่จังนะคะ หรือแปลว่าโชคร้ายก็ได้ C'est possible c'est possible เป็นไปได้ Impossible impossible เป็นไปไม่ได้ สมมติว่าเพื่อนบอกว่าเมื่อวานนี้ฉันถูกหวยนะคะ เราไม่เชื่อเพื่อนนะ เราก็บอกว่า impossible impossible เป็นไปไม่ได้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เรากำลังคุยด้วยอยู่เนาะแล้วเขาก็เกิดจามนะคะ หรือว่าเชยอย่างเงี้ยขึ้นมาเนาะตามธรรมเนียมแล้วคนฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะมีการอวยพรนะคะ ถ้าเป็นคนที่เราไม่รู้จักมักคุ้น เขาก็จะพูดว่า à vos souhaits à vos souhaits à vos souhaits นะคะแปลว่าขอให้สมปรารถนานะคะ แต่ถ้ากับเพื่อนเราหรือคนที่เราสนิทนะ เราจะพูดว่า à tes souhaits à tes souhaits นะคะ ความหมายเหมือนกันเลยนะ คำถัดมาค่ะ à table à table นะคะ แปลว่ากินข้าวได้แล้ว สมมติว่าเราจัดโต๊ะจัดอาหารเรียบร้อยแล้ว เราจะเรียกเพื่อนเรียกคนในครอบครัวให้มาทานข้าวกันที่โต๊ะอาหารนะคะ เราก็พูดว่า à table à table นะคะ
J'ai faim. J'ai faim. ฉันหิว J'ai soif. J'ai soif. ฉันกระหายน้ำ J'ai sommeil. J'ai sommeil. ฉันง่วงนอน เวลาที่คนฝรั่งเศสนะคะเขามีการชนแก้วกันนะคะอย่างเช่นแก้วไวน์แก้วแชมเปญอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อเฉลิมฉลองเนาะเขาก็จะพูดประโยคนี้นะคะ santé santé แปลว่าเพื่อสุขภาพนะคะ หรือจะพูดประโยคนี้ก็ได้นะคะ chin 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 ชนแก้วนะคะ à la vôtre à la vôtre ใช้ประโยคนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะแปลว่าไชโย เพื่อสุขภาพของคุณคำนี้นะคะเราจะใช้กับเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายหรือหัวหน้างานหรือคนที่เราไม่รู้จักมักคุ้นนะคะ แต่ถ้าคนที่เรารู้จักมักคุ้นเนาะเราจะใช้คำนี้นะคะ à la tienne à la tienne นะคะความหมายเหมือนกันเลยเนาะ Bon anniversaire Bon anniversaire นะคะแปลว่าสุขสันต์วันเกิด Bonne année Bonne année สุขสันต์วันปีใหม่ Joyeux Noël Joyeux Noël Joyeux Noël สุขสันต์วันคริสต์มาส Joyeuse Pâques Joyeuse Pâques สุขสันต์วันอีสเตอร์ Bonne journée Bonne journée ขอให้มีวันที่ดี Bonne soirée Bonne soirée Bonne soirée ขอให้มีช่วงเย็นที่ดีสำหรับคำนี้นะคะเราสามารถเขียนได้2แบบจะเขียนว่า bon นะคะ B O N bon หรือ B O N N E ก็ได้นะคะเวลาออกเสียงจะออกเสียงเหมือนกันเลยออกเสียงว่า bon après-midi bon après-midi นะคะเพราะว่ามันมีการเชื่อมเสียงนะแปลว่าขอให้มีช่วงบ่ายที่ดี À tout à l'heure À tout à l'heure À tout à l'heure เดี๋ยวเจอกัน À tout de suite À tout de suite เดี๋ยวเจอกันความหมายเหมือนกันเลยนะคะเวลาที่คนฝรั่งเศสเขาพูดเนี่ยเขาจะพูดเร็วมากเลยนะคะเราแทบจะไม่ได้ยินเสียงเดอเลยเนาะในชีวิตจริงก็จะพูดว่า à tout de suite à tout de suite แบบนี้นะคะ Quelle bonne idée นะคะอย่าลืมเชื่อมเสียงเนาะ Quelle bonne idée เป็นความคิดที่ดี Attendez attendez นะคะแปลว่ารอด้วย อันนี้ใช้กับประธาน vous นะคะหรือคนที่เราไม่รู้จักมักคุ้นนะ Attends attends นะคะอันนี้แปลว่ารอด้วยนะคะใช้กับคนที่เรารู้จักมักคุ้นนะคะก็คือประธาน tu นั่นเอง Ici ici ตรงนี้ Là-bas là-bas ตรงนั้น Par ici ทางนี้ Par là par là ทางนั้น C'est qui c'est qui ใครหรอ Il y a quelqu'un il y a quelqu'un il y a quelqu'un มีใครอยู่ไหม สมมติว่าเราไปบ้านเพื่อนเรานะคะไม่ได้ยินเสียงใครเลยเนาะอยากจะรู้ว่ามีใครอยู่ไหมเราก็ตะโกนพูดประโยคนี้ได้เลยนะ Il y a quelqu'un il y a quelqu'un มีใครอยู่ไหม Qui est là qui est là หรือจะพูดประโยคนี้ก็ได้นะคะมีใครอยู่หรือเปล่านะ Je suis là je suis là ฉันอยู่นี่ Tu es là tu es là อย่าลืมนะคะเวลาเป็นประโยคคำถามนะคะให้ขึ้นเสียงสูงนิดนึงนะตอนท้ายประโยคนะคะ Tu es là tu es là เธออยู่นั่นหรือเปล่า À gauche à gauche ซ้ายมือ À droite à droite ขวามือ Qu'est-ce que c'est Qu'est-ce que c'est Qu'est-ce que c'est มันคืออะไรหรอ Je t'invite je t'invite je t'invite ฉันเลี้ยงเอง อันนี้เราจะใช้ในกรณีที่ เพื่อนเรานะคะ เรากับเพื่อนเนี่ยไปทานอาหารกันเนาะนอกบ้าน เราอยากจะเลี้ยงเพื่อนเพื่อขอบคุณนะคะ สมมติเขาทำสิ่งดีให้เราเนาะเราก็บอกว่า je t'invite je t'invite นะคะ ฉันเลี้ยงเองมื้อนี้นะคะ Qu'est-ce que tu as Qu'est-ce que tu as Qu'est-ce que tu as เธอเป็นอะไรหรอ Qu'est-ce que tu as dit Qu'est-ce que tu as dit Qu'est-ce que tu as dit เธอพูดอะไรนะ สมมติว่าเพื่อนเราพูดอะไรสักอย่างแล้วเราฟังไม่ออกนะคะ <laughs> ว่าเขาพูดอะไรเงี้ยเราก็พูดว่า Qu'est-ce que tu as dit Qu'est-ce que tu as dit เธอพูดอะไรหรอ Je fais ce que je veux Je fais ce que je veux Je fais ce que je veux ฉันทำในสิ่งที่ฉันต้องการ Il n'y en a plus Il n'y en a plus Il n'y en a plus ไม่มีแล้ว Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qu'il se passe? Qu'est-ce qui se passe? เกิดอะไรขึ้น Je suis en retard. Je suis en retard. Je suis en retard. ฉันมาสาย Je suis en avance. Je suis en avance. ฉันมาก่อนเวลา Je suis à l'heure. Je suis à l'heure. ฉันมาตรงเวลา Tu as besoin de quelque chose. Tu as besoin de quelque chose. Tu as besoin de quelque chose. เธอต้องการอะไรไหม Crois en toi. Crois en toi. Crois en toi. เชื่อมั่นในตัวเอง สมมติว่าเราอยากจะให้กำลังใจเพื่อนเราเนาะเผื่อสมมติว่าเขาแบบเสียความมั่นใจอะไรเงี้ยนะเราก็ใช้ประโยคนี้ได้นะคะ Tu peux le faire. Tu peux le faire. เธอทำมันได้ Il fait chaud. Il fait chaud. อากาศร้อน Il fait froid. Il fait froid. อากาศหนาว Il fait beau. Il fait beau. อากาศดี Il pleut. Il pleut. ฝนตก Il neige. Il neige. หิมะตก และคำสุดท้าย Mon Dieu. Mon Dieu แปลว่าพระเจ้าช่วยนะคะ เราจะใช้ในกรณีที่เราตกใจนะคะ แปลกใจประหลาดใจกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนาะ แล้วเราก็อุทานมาว่า Mon Dieu Mon Dieu นะ พระเจ้าช่วยนะคะ ก็โอเค ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ 100 คำ 100 ประโยคที่เราใช้บ่อยมากๆนะคะ อย่าลืมเอาไปฝึกพูดกันนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ Au revoir.